เที่ยววัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ นี่คือจุดหมายปลายทางของคนที่เดินทางมาเยือนนครศรีธรรมราชในวันนี้ ต้องมาที่นี่นะครับ ก็คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ นี่นะครับ มาที่นี่ต้องเห็นไก่เห็นของเล่นเด็ก มาขอพรไอ้ไข่กันนะครับ
ตัดด้วย
ก็มีไก่ตัวใหญ่อยู่สองตัวเป็นสัญลักษณ์ของวัดไอ้ไข่ วัดเจดีย์สิชลนครศรีธรรมราช สำหรับใครที่มาแล้วก็มาแก้บนลาวนะครับ ขอได้ไหว้รับเขาว่าพันนั้น ส่วนคนที่มาท่องเที่ยวก็มาขอพรกันก่อน สมหวังแล้วก็ได้มาแก้บนแก้ไรกันลาว มาเที่ยวเมืองนครให้คึกคัก นี่คือบรรยากาศของวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ของวันเสาร์ที่ 30 เมษายนนะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศการไปเที่ยววัดไอ้ไข่มาฝากกันเล็กๆ น้อยๆ ที่นี่รถยนต์มาว่าเป็นตันเลยนะครับ ให้จอดกันเรียงราย เพื่อมาขอพรไอ้ไข่ ขอได้ไหว้รับ เชิญมาเที่ยวกันนะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ สิชลนคร